80เด้อพ่อ <laughs> แต่หัวข้างนี่ โอ้ยจังเป็นจังไหนคู่มือนี่ ถามว่าเราทำสม่ำเสมอเราก็ลงสม่ำเสมออยู่ เมื่อ2 อาทิตย์หนึ่งได้ยอดวิวป๊าด หน่วยสิบร้อยพันพุ่น500,000ป๊าด ป๊าดพ่อ ปึ๊ก เดี๋ยวหนูจะเข้าไปดู ของพ่อพุ่นนะ เมื่อ2 อาทิตย์ก่อนอาทิตย์หนึ่งพุ่นนะ สุดยอดโอ้ยนี่ยอดวิวหนู200 300ไม่ได้หลาย200 300แต่อย่างหัวยอดวิวคู่มือนี่ตะมุตะมีคักซะ ไม่ได้เยอะพ่อยอดวิวหนูนะ ป้าสุดยอดสุดยอดสุดยอดยอดวิวพ่อไม่ได้หลายจ้ะ สุดยอดมากเลย ถือว่าปังมากเด้นั่นยอดวิวนั่น ไม่เยอะไม่เยอะยอดวิวหนูประมาณ หลักพัน หลักพันน้อยลงมาก็70 80 <laughs> แต่ก็เฮ็ดไปเนาะพ่อเนาะทำไปเรื่อยๆ เฮ็ดไป ฮัลโหล ฮัลโหล how are you today? I'm good. พาเขาไปหว่านแหอ๋อสวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีค่ะ
ลูกสาวมาค่ะป้าด ได้เรียนบ่ยามเช้า
บ่
ติ
อาจารย์บ่มาสอน
อันเมื่อวานนี่เนาะแม่บ้านเมื่อวานนี่แม่ว่าเว้ย Good morning. Good morning. How are you? You welcome. <laughs> ลูกสาวเอกภาษาอังกฤษได้นี่ <laughs> เว้าภาษาไทยบ่รู้เรื่องนำเด้ค่ะนี่ เขาต้องเว้าภาษาอังกฤษนำเพิ่น
อยู่ไปทางหนึ่งทางหนึ่งกระเบ เอ๋ thank you
แม่มึงเสียเบียง
เสบียง เสียงไหวเดี๋ยวเขาเจ้าดีตรวจ
โพดแล้ว แม่นต้องเสียงมาจั่งซั้นล่ะเหมาะสมแล้ว
เอาแบบว่ามันอันนี้ก็มัน เออมันมาถึงตรงน้ำฮะ แล้วผม
แม่ไปดูฉันเพิ่งเสร็จเมื่อกี้นี่
แม่ผู้ใดเปิดพัดลมหนาเลย
ฮะ
เอ็นพัดลมก็เปียกหนาแม่
ข้างหน้าใด
ขนาดข้างหน้าใช่ไหม
ห้องโถงนะเหรอ ไม่ได้เปิด ห้องอาเซียนสงสัยแม่บ้านเขาทำความสะอาดเพิ่นก็ได้เปิด แล้วก็ช่วงเปิดเทอมกับเพิ่นก็สิเปิดบริการเล็กน้อยนั่นล่ะ เอาไม้พัดลม มาเอากับปลั๊กไฟคือเก่านั่นล่ะมันจังสิเย็น เอาปลั๊กไฟก่อน
แล้วก็อยู่ใส่จาก
ข้างหลัง สายยาวๆแหละจังได้เสียบ วานเพิ่นมาค้นหนังสือสั้นนั่นแม่มุนโอ้ยเมื่อย ก็เลย ขอบคุณนะคะ พาเขาไปหว่านแห ป๊าด ไปหว่านแหมันได้หลายแล้ว แล้วพี่ยูชอบธรรมชาติเนาะพ่อเนาะ พี่ยูมักธรรมชาติ พ่อมีโทรศัพท์เครื่องเดียว เดินทางก่อนเด้อครับ เดี๋ยวจะมาเที่ยว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้พ่อมีความสุขนะคะ ขอบคุณนะคะ อ้าว สาวหมอลำ สวัสดีค่ะ ใครเนาะ สาวหมอลำ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ น้องป๋อมแปม เดี๋ยวใส่ประแจให้ เพิ่มผู้ดูแล เดี๋ยวใส่ประแจให้ป๋อมแปมก่อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะลูกที่มาส่งกำลังใจ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ